สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องพี่เพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ววันนี้ เราจะมาถ่ายน้องหมาหมาถามว่าทำไมเราใส่ชุดนี้เล่นหมาค่ะ ผมก็เดี๋ยวมันจะโดนน้องหมาเนาะนี่ก็คือน้องโกโก้นะคะ ฉายานักสืบ อ่ะก็จะประมาณนี้นะ เออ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  เหม็นปากพี่ไหม หนูก็เหม็นมากปากหนูเหม็นแล้วก็จะมีน้องเพชรชี่เนาะ
เออไปพูดถึงตัวอื่นทำไม กูไหนโกโก้วะ
เออแล้วก็มีโพนี่เอาโพนี่มาด้วยเนาะโพนี่คือตัวที่เบาที่สุดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนตัดก่อนนะ อ่ะทุกคนมาแล้วคือน้องโพนี่ เออโอเคน้องโพนี่นะคะ คือน้องโพนี่เนาะน้องโพนี่สามารถมีความสามารถพิเศษคือหวัดดีได้นะหวัดดีหน่อยสิคะลูกหวัดดีค่ะอ้าวเก่งมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหวัดดีไม่สวยอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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  เฮ้สวัสดีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะเนี่ยเนาะ
<laughs>
สาวบ้านทองนี่เกินหิงนี่แล้วมันมีความพิเศษนะสาวบ้านทองนี่เกินหิงเกินหิงเกินหิงนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่อุ้มซินดี้มาลูมาทูนะ อืมใช่ตอนนี้มันกำลังกินอาหารอยู่อย่างอร่อยอร่อย ขายไม่ได้นะเพราะว่า มัน
อ้วน
อุจิมันอุจิหยิบใช้ข้างดู
อ้วนหนูอุ้มไม่ไหวมันดื้อด้วย
ใช่มันดื้อมากค่ะ ดื้อมากแล้วก็มีพี่เพชรวันนั้นช่างห้าโลเจ็ดตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วอ้วนมากโอ้โกโก้เป็นบ้าเหรอลูก
ค่ะ
แล้วก็มีออมทรัพย์ แจ้งข่าวร้ายนะคะพี่ฝ้ายเสียแล้ว ใช่เคยแจ้งไว้ในคลิป หนึ่งเอองบงบงบ งบร้อยบาทนะเดี๋ยวเอาลงให้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาลงแต่ถ้าเอาลงแล้วทุกคนก็ไปดูได้กันเลยนะ โอเคตอนนี้ก็จะมีพี่เพเลส พี่ ซินดี้ก็ได้ซินดี้ลูก
ไม่ต้องอุ้ม
นะไม่ต้องอุ้มนะ โอเคนั้นอุ้มโกโก้
ซินดี้ไม่สวยตอนนี้
ซินดี้ไม่สวยเออซินดี้มัน นี่ ตาหนูมีเยอะจังหมี
ก็ อาโกโก้เด็กน้อยไอ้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 อ้อนอ้อนนี่
อะ
สวัสดีค่ะหนูยิ้มด้วยล่ะ
หนูยิ้ม
อายิ้มนะหนู นิสัยดีนะหนูอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมันสวัสดีไม่เป็นแล้วก็สวัสดีค่ะ กำบ้ากำบ้าอย่ามาหาก็
<laughs>
อู้ ตัวมันลื่นทุกคนตัวมันลื่นโอ้ซินดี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 ้
ว่า
ถ่ายไม่ได้นะทุกคนตอนนี้ซินดี้กำลังอยู่ในโหมดไททันไททัน เอเลนล่างไฟอยู่นะตอนนี้เขาก็กำลังก้นหิงก้นหิงไป
<laughs>
เรือลู
เขาซ่า
รอบๆใช่
คือหมาแสบ
ใช่แล้ว มันมีลูกให้เราสามตัวแต่ก็เฮ้ยโพนี่มันจะเข้าไปทำไมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเอาโพนี่แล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  สวัสดีค่ะทุกคนนี่ทั้งสองตัวเลย แย่ จุ๊บจุ๊บไม่ได้เป็นผู้หญิงกับผู้หญิง โอ้น่า รัก มีหัวนม เอ๊
<laughs> ดูโกโก้ยิ้มน่ารักอ่ะไอ้ยาโกโก้
ปล่อย ลงน้ำปล่อยปลานะคะ
พอแล้วไหมลูก
โอเคยังยัง เราก็จะมาจบด้วยการ ให้อาหารนะคะเดี๋ยวเอาอาหารแป๊บ
ก็ให้มันแล้วไงลูก
นี่ไงอาหาร เฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรเดี๋ยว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 กระสอบแต่งเดี๋ยวกระสอบอาหารแตก อ่ะทุกคนมามากินเพชร
ทำไมเดี๋ยวมันกินในกรงมันลูก
มามามา
ตัวนี้ออกกำลังกายอยู่
อ้ำ
ตัวนี้มันออกกำลังกายอยู่ มันกินกันแล้วลูกมันกินกันแล้ว
เรียบร้อยนะคะภารกิจ ก็เราก็จะมากินน้ำหมานะคะ
อย่า
เราเล่นค่ะ แล้วมันก็จะมีพัดลมนะถ้าเราเริ่มรวยขึ้นมาเราก็จะติดแอร์แต่ขอให้ติดโคนให้รอดกันนะคะแล้วก็ติดเพดานให้รอดกันนะคะ แล้วค่อยมาติดให้มัน โอเค
ค่ะ
เคปะ แอบเขา
โอเคนะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ปรับไปทั้งหมดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะบ๊ายบาย
<laughs>